ภัยน้ำท่วมกำลังจะเกิดขึ้น ฝนฟ้าคะนองทั่วประเทศไทย และสิ่งที่คุณควรรู้เพื่อความปลอดภัย ในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 17:20 น.กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนว่าภาคใต้ของประเทศไทย จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ซึ่งอาจนำไปสู่ภัยน้ำท่วม และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบเพื่อความปลอดภัยของคุณและครอบครัว สาเหตุหลัก ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในภาคใต้ พื้นที่เสี่ยง 12 จังหวัดในภาคใต้ที่อาจเผชิญกับภัยน้ำท่วมรวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลที่มีโอกาสฝนตก 40% ของพื้นที่ คำเตือน ประชาชนที่อาศัยอยู่ในภาคใต้ ควรระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก และน้ำท่วมควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง สถานการณ์ทะเล บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า 16-22 ตุลาคม 68 เศร้า 16-20 ตุลาคม ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกระจายและฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ 21-22 ตุลาคม ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือมีฝนน้อย ข้อควรระวังเพิ่มเติม ประชาชนควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลัน โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง รายละเอียดอากาศในแต่ละภาค ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิ 22-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่อุณหภูมิ 23-35 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิ 23-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้าฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิ 23-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้าฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิ 24-35 องศาเซลเซียส คำถามที่คุณอาจตั้ง ทำไมภาคใต้จึงเป็นจุดเสี่ยงสูงสุดในช่วงนี้ วิธีการเตรียมตัวเพื่อรับมือกับภัยน้ำท่วมอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพ อย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุด และเตรียมตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกช่วงเวลา